ประชาไทนิวออนไลน์ครับ
วัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ ตำบลดอยหาง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ขอเชิญพุทธศาสนิกชนกราบไหว้บูชาพระบรมสารีริกธาตุ ณ พุทธคยาจำลอง ตามที่จังหวัดเชียงรายและวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ พร้อมด้วยศรัทธาญาติธรรม ได้จัดพิธีวางศิลาฤกษ์และบวงสรวง เพื่อก่อสร้างพระมหาธาตุเจดีย์แห่งความพอเพียง เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงของการก่อสร้างพระมหาธาตุเจดีย์แห่งความพอเพียง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 เนื่องในวโรกาสครบ 6 รอบ 72 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ซึ่งพระองค์ท่านได้พระราชทานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแก่ประชาชน ทั้งนี้เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา พระอาจารย์วิบูลย์ธรรมเตโช แห่งวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ ตำบลดอยหาง อำเภอเมืองเชียงราย และคณะจาริกธรรม ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากวัดไทยในเมืองกุสินารา ประเทศอินเดีย เพื่อนำไปประดิษฐานณพระมหาธาตุเจดีย์แห่งความพอเพียง โดยขณะนี้พระบรมสารีริกธาตุได้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นการชั่วคราว ในพระหัตถ์ของพระพุทธเมตตา พระพุทธรูปณพุทธคยาจำลอง วัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ ซึ่งเมื่อการก่อสร้างพระมหาธาตุเจดีย์แล้วเสร็จ จะได้นำอัญเชิญไปประดิษฐาน ณพระมหาธาตุเจดีย์แห่งความพอเพียงต่อไป ดังนั้นวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์จึงแจ้งขอเชิญพุทธศาสนิกชนเดินทางไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุ ณพุทธคยาจำลอง วัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ได้ทุกวันเวลา และเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2567 นายจิรชัยมูลทองโร่ย สมาชิกวุฒิสภา และนางอภิญญาชมภูมาศ อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้เดินทางไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุ ณพุทธคยาจำลอง วัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ ตำบลดอยหาง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย